ถุงพลาสติกธรรมดานะครับบ่แม่นถุงห่อบักสีดาโดยเฉพาะนะครับถ้าถุงห่อ บักสีดาโดยเฉพาะเนื้อมันก็สิเนียนกว่านี้นะครับมันก็สิบ่เป็นกระด้างกระดำนะครับเป็นจุดดำๆ แต่ว่าทางในบ่เป็นหยังนะครับที่แต่ว่าสีผิวมันบ่งามนะครับเพราะว่า เวลาอ่าน ถุงพลาสติกมันไปติดกันกับลูกมันนะครับติดจังซี่ ความร้อนของแสงแดดสิมาปะทะกันกับถุงพลาสติกแล้วก็ดาดมันนะครับเฮ็ดให้ผิวบ่สวยนะครับ มันบ่เป็นถุงหนาคือกันกับถุงห่อ โดยเฉพาะนะครับ สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่หกของเดือนตุลาคมนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของหลายๆคนนะครับรวมทั้งตัวน้องโดนัทนำนะครับมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสพาน้องโดนัทกับไอ้ต้นกล้านะครับกับแม่น้องนัทนี่ล่ะพากันมาสวนนะครับเข้าสวนเพื่อว่าสิมาเก็บหมากฝรั่งหรือว่าหมากสีดาบ้านเฮานะครับอ่าอย่าลืมนะครับเด้อถืออกถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับไปรับชมกันเลยนะครับ เถียงนาเฮาก็ห่างเบิดแล้ว โดนัทแล้วเบิ่งเนี่ย อ๋อเถียงนานั่งเล่นนั่ง เศร้าเมียนะครับ ใต้ต้นหมักทาคบ นี่นะครับ ต้นตะขบ เถียงนากับพูไปแล้วล่ะครับเถียงนาเก่าก็จะเอามาตั้งไว้นะครับตอนนั้นมันก็ยังอยู่ได้แต่ว่าตอนนี้มันอยู่บ่ได้แล้วนะครับ สิไปเก็บทางไหนล่ะล่ะก่อนทางพูนดิ เอาสาดมาปู
มีขวยหมดมาดิ
เอา
อ่ามันอืมมันไปแล้ว
นี่ดอก ทางปีกับทางหลังตัวนั้นก็เป็น บักม่วงนะครับ บักม่วงแต่งกิ่งมันลงมันเลยทรงเตี้ยนะครับ แล้วก็ป่าลำไยหญ้าบ่ทันได้ตัดนะครับอีกฝ่ายหนึ่งตัดตั้งแต่ทางพูนทาง ด้านหน้านะครับทางหมักสีดาพุ่นทางเที่ยวดูๆพุ่นนะครับ ต้นหมักลองกองนะครับ ปลูกโดนแล้วนะครับนี่ ห้าปีหกปีแล้วว่าไปหน้ามาหลัง ใส่ปุ๋ยก็ใส่เลย นะครับแต่บ่ขึ้นเลย ลองกองแรงแกง นี่ครับสวนสีดานี่ครับ ลูกหมากฝรั่งนี่มาเก็บมันมีหมากไงให้เก็บบ่อนี่ นี่ได้หมากหนึ่งเบิ่งกัน เบิ่งหมากนี่ก็ดูอ่ะ พ่อเก็บไปวะ สั่งสิ มันเหลี่ยมแล้วเด้มันออกไปทางเหลืองเลยนั่นละออก หมากมันน้อยนะครับ ต้นน้อยๆหมากมันดกมันเลยหมากน้อย
ยังไม่เลื่อมยังไม่เลื่อม
นี่ พอเลี้ยว ตัดเอาถุงพลาสติกน้ำนะครับนี่ สิไปนั่งแกะอยู่ในโฮมพุ่นละครับ โอ้ย หนีบกันไกลมือใส่ <laughs> นะครับ หมากน้อยๆนะครับ แต่ว่าก็เหลี่ยมแล้วนะครับ เนี่ยน้องนัดก็เช็คหาเบิ้งแบบนี้แหละครับเช็คไปเรื่อยๆแต่ละต้นแต่ละต้นนี่ได้หมากนี่ หมากนี่ก็พอท่านเหลี่ยมนะครับ
ไม่งั้นตารางเดี๋ยวจะว่า
ฮะ ตารางมันบ่เป็นเปื่อยเลยที น้ำขังมัน
ก้นมันเน่า
นี่ก้นเน่านะครับ
ว่าเน่าดอกแต่ห่างกัน
เปลือกมันผิวมันบ่ดี
เนี่ยก็ ถุงยาง
เดี๋ยวจะไปพาสู้เด็กหน่อยกินลองมึง นะครับตัดมาแล้ว ได้ตะกร้าหนึ่งแล้วถึงหมากเสียหมากบ่เสียนะครับ เดี๋ยวเสียวตะกร้า ไปไว้พูดแม่น้องนัดตัดถ่ายอยู่พี่ นะครับ คือเอาไปไว้กันนะครับไปไว้พูดห่มบน นี่แล้วก็เอากระตะกร้ากลับขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ นะครับสุกบ่หลายนะครับจักสิพ่อลูกค้าบ่ลูกค้าลูกค้าสั่ง ร่วมกันแล้วจะอยู่วังสิบกว่าโลนี่มันสิได้บ่นะครับมันสุกบ่ทัน ลูกค้าสั่งดีดีนะครับสีดา
ได้ไหม
แม่น้องนัดเล่มเอา ให้มันพอเด้อ
เอ๊ะมัน
สุดแถวหนึ่งแล้วครับพูนอีกแถวหนึ่งอยู่พุ่น เดี๋ยวเอาไปใส่กระตาก่อนนะครับ กระตาน้อย นี่ครับเมื่อกี้ก็เก็บมาแต่ทางพูนนะครับ โอ้ยมันหมากโลน หมากหนึ่งมันโลน เอา เอานกจวด แม่นบ่ ลูกมันติมันจังไหนมันก็เต้นแบงสั้น มันก็บ่บินเอา แถวที่สองอยู่มุมทางพี่นะครับเริ่มจากหัวแถวพี่ไป มันสิมีหมากสุกบ่ นะครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้เหลี่ยมก็ต้องเหลี่ยมหลายอยู่
ฮะ
ต้องเหลี่ยมหลายอยู่
เตรียมลายเป็นยัง
น้อยๆนี่ก็
หมากซ้ำ หมากนาวนี่เนาะ
น้อยๆนี่ก็เหลี่ยมนี่แหละ
มันหมากดกแห้งนะครับต้นหนึ่งสีว่างเป็นรอยบ่ <laughs> บ่รอยก็แปรรอยนะครับ ต้นมันดกแห้ง ต้นน้อยๆหนึ่งมันหาหาเลี้ยงมันบ่ทันมันก็เลยหมากน้อย บิดออกน้ำหลายเดียวได้ครับนี่ หมากน้อยๆนี่เนี่ยก็ปีดออกเลย เรียบเรียบร้อยแล้วนะครับได้เข่งเดียวกระต้าเดียวนี่แหละครับ บ่หมานนะครับทางพุ่นได้สองกระต้านะครับทางนี้ได้ตาเดียวอยู่ หลอนไปแล้วบ่หลายนะครับ น่าจะบ่ถึงยี่สิบโลนะครับ โอ้เดี๋ยวสิไปโฮมเด็กหน่อยถ่ายอยู่โฮมพุ่นนะครับโฮมต้นตะคบพุ่น หมักฝรั่งซุ่มเก็บได้เมื่อกี้นี่นะครับประมาณนี้ แม่น้องนัดกำลังสิแกะถุงออกนะครับใส่กล่องกระดาษเข้าบ้านนะครับ
หวานก็สวยอยู่ดอกเว้ย
ใส่ โอ้สวยเลยดอกเปียกมันบ่งาม สีผิวมันบ่งามนะครับ เป็น ถุงพลาสติกธรรมดานะครับบ่แม่นถุงห่อบักสีดาโดยเฉพาะนะครับถ้าถุงห่อ บักสีดาโดยเฉพาะเนื้อมันก็สิเนียนกว่านี้นะครับมันก็สิบ่เป็นกระด้างกระดำนะครับเป็นจุดดำๆ แต่ว่าทางในบ่เป็นหยังนะครับที่แต่ว่าสีผิวมันบ่งามนะครับเพราะว่า เวลาอ่าน ถุงพลาสติกมันไปติดกันกับลูกมันนะครับติดจังซี่ ความร้อนของแสงแดดสิมาปะทะกันกับถุงพลาสติกแล้วก็ดาดมันนะครับเฮ็ดให้ผิวบ่สวยนะครับ มันบ่เป็นถุงหนาคือกันกับถุงห่อ โดยเฉพาะนะครับ น้องโดนัทกับน้องต้นกล้านะครับก็ไปต้นกล้ากับพากันเล่นเอียงบุอยู่ทาง อ่าเดี๋ยวสิปอกเปลือกซอยกันกันนะครับเด้อ แกะถุงมันออกแล้วนะครับเพิ่นก็ใส่ กระลังไว้นะครับหลังจากเอามาล้างแล้วนะครับเพิ่นเพิ่นกำลังล้างมันเปิดน้ำมาล้าง ล้างเปียพวกเศษกระดาษพร้อมนะครับ สีดาก็ได้บ่หลายนะครับ บ่มีแนวเรียนเลยที่ลูก โอ้บางงานพากันจับตะกะเตียนอยู่พุ่นเนาะ จับตะกะเตียน หลังจากนั้นก็สิตัดเอาอันนี้กันครับก้อนเข่าบ้านนะครับ ตัดเอา ตะไคร่นะครับ นะครับกอตะไคร่ก็โงยเอาอยู่น้ำมูนี่แหละครับนี่ ตะไคร่กันแล้วแล้วสีดาก็ล่างแล้วแม่น้องนัดใส่รถไปแล้วนะครับสิพักเด็กหน่อยกลับบ้านมานี่นะครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ติดตามรับชมคลิปมาคลิปสั้นๆนี่ขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม